ข้าวจี่โกโก้ข้าวปุ้น ข้าวผัด ข้าวสวยข้าวนึ่งข้าวตัง ข้าวต้ม เชอรี่ นี่ถุงทองต้องกินข้างบนนี่ถุงทองที่เก่า จะเช้าหรือเย็นพี่ถุงทองก็ต้องกินตรงนี้ ขาดพี่ทองดำทองดำยังไม่มากินทองดำ ข้าวปั้นอยู่คลินิกอยู่เลย อ้อนอิ่มแล้วอ้อน อ้อนไม่ค่อยชอบกินอาหารเม็ดเท่าไหร่ ไม่เหมือนข้าว ข้าวปูนอิ่มแล้ว ข้าวปูนกับสาวอ้อนอิ่มแล้ว นู่นเชอรี่ นู่นเชอรี่กินตัวเดียวตรงนู้นเลยเชอรี่ อ้าวข้าวนึ่งย้ายถ้วย ข้าวจี โกโก้ข้าวนึ่งข้าวผัด ข้าวสวย ข้าวตังนู่นข้าวต้มไปใต้ตู้แล้วข้าวต้มมุดใต้ตู้ไปแล้วข้าวต้ม เชอรี่กินน้ำ <laughs> ป้าตังนั่งถ้วยแล้วป้าตังตูดแล้วน่ะ เดินผ่านนะสาวอ้อนเดินผ่าน เดินมานั่งตรงนี้เนี่ยนะ เดินมานั่งตรงนี้นะ นู่นพี่ถุงทองยังไม่อิ่มพี่ถุงทอง ป้าตัง นั่งถ้วยเลยป้าตัง ต้องเรียกป้าตังเพราะว่ามีอายุแก่สุด อยู่กันมา 14-15 ปีแล้วป้าตังอ้าวโกโก้ย้ายถ้วยอีกแล้วโกโก้ย้ายถ้วย
เด็กคนนั้น คนเลย เดี๋ยวไอ้เหี้ยชุดดำๆเนี่ยรักใส่กินเก่ง
ปะตางนั่งถ้วยลูกปะตาง ไอ้เขาสวยสวยมากสวยมาก นี่ไงเขาสวยสวยมากสวยมาก ลุกจากถ้วยแล้วเหรอปะตังเอาย้ายถ้วยปะตังย้ายถ้วย ปะตังย้ายถ้วย นู่นมืดมืดคือเชอรี่นู่นเชอรี่นู่น เชอรี่นู่นมืดมืด แม่สีเปรอะ ทาสีเขียวเราอะลูก
โอ้โหมึงเนี่ยมึงก็เป็นไพ่จ้ะแย่
ท้องไข่ลูกมันจะไปต้ม
ก็ มาอยู่บ้าน
ปะตังอิ่มเหรอปะตังไปไหน
กินเสื้อคนเดียวแล้วมึงเนี่ย
โก้ครับ
เจ้า
โก้ครับ
ใต้บาทแต่มึงไม่รู้
โก้อิ่มแล้วลูกโก้ครับ โก้ โก้ อ้าวสาวอ้อนเดินผ่านสาวอ้อน อ้าวตอนนี้เหลือเชอรี่ตัวเดียวแล้วนะ อ้าวข้าวปุ้นข้าวปุ้นกินต่อปุ้น